พ่อแม่พี่น้องคะการ์ตูนล้อการเมืองเข้ามากันแล้วนะคะ มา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 
สวีดัดสวัสดีเจ้าค่ะมอมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วนะเจ้าค่ะ เอาวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ทางรัฐบาลเขาประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะเจ้าค่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านอยู่ในที่มั่นที่มั่นนะเจ้าค่ะเอ้ยหม่อมป้าเป็นห่วง แต่ตอนนี้เราไปหยิกแกมหยอกกับการ์ตูนฉบับแรกกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐเสนอเรื่องเสียงยังไม่ดังพอครับ
นี่เจ้าหนูลิง ตอนนี้นะเขามีการใช้ความรุนแรงสร้างสถานการณ์ ยิงปืนขว้างระเบิดใส่ม็อบกันด้วยนะ
จี๊ดจี๊ดนั่นเป็นการใช้เสียงดังเข้าช่วยนะครับ
ทำไมต้องใช้เสียงปืนเสียงระเบิดเข้ามาช่วยด้วยล่ะ
อ๋อ ก็เพราะว่าเสียงนกหวีดไม่ดัง ทหารเขาบอกไม่ได้ยินนะครับ จี๊ดจี๊ด2 กุมภาพันธ์ 57ไปเลือกตั้งกันดีกว่า
เสียงนี้ยังดังไม่พอระวังจะมีเสียงดังยิ่งกว่าอีกนะเจ้าค่ะ <laughs> ต่อไปติดตามกันที่ข่าวสดหนูนากับประแจมเจ้าค่ะ
กระสิกกระสิกลงหายลงหาย ลงหายลงหาย
อ๋อหยุดเถอะค่ะลุงสุเทพ
ให้ลุงหยุดลงหายเลอแม่หนูนะ
เปล่าค่ะแต่อยากให้ลุงหยุดความตายของประชาชนต่างหาก
โฮโฮโฮไอ้ยาคุณลุงกำนันสุเทพพอเธอเจ้าค่ะเอ้ยสงสารชีวิตประชาชนบ้างเถอะนะเจ้าค่ะ เอาไปปิดท้ายกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ
หลดทั้งหลดทั้งออกมาแล้วแล้วหลดทั้งตื่นตื่น
ฟี ฟี
ตูมตูมปังปังปังตูม
โอ้ย เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรเสียงมันคุ้นๆนะเนี่ยคนกำลังหลับสบายได้ที่เลยทีเดียวเชียวโอ้ยไม่ยุ่งดีกว่ามั้งหลับต่อหลับต่อดีกว่า
โฮโฮโฮไอ้ยาเสียงลับลวงพรางอย่างนี้เดี๋ยวก็เข้าเกมหมดหรอกเจ้าค่ะเอ้ย เอาละตอนนี้หยิกแกมหยอกกันพอหอมปากหอมคอหม่อมปากกับยิงเล็กก็ได้เวลาต้องจละลีไปแล้วล่ะและ
สวีดาสวัสดีเจ้าค่ะ
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ